สวัสดีครับเพื่อนๆชุมชน เผาถ่านนะครับเมืองไทย <laughs> วันนี้นะครับ ได้ อัปเดตในการ ปั้นเตานะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับเอาฟืนลงเตาก่อนนะครับ ที่เห็นนี่คือเราใช้วัสดุที่เราพอหาได้ก่อนนะครับ ปัญหาของทุกคนก็มันจะไม่เหมือนกัน <coughs> นะครับ ปัญหาของผมคือมีทรัพยากรทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องไม้นะครับอันนี้ทางเข้านะครับ ทั้งเรื่องไม้ยางพาราไม้เกษตรกรรมที่เราจะเอามาใช้ในการเผาถ่านเนี่ยนะครับ อันนี้ที่เห็นไม้ตรงนี้บางส่วนเนี่ยก็คือไม้เงาะนะครับต้นเงาะ เราเอามาก็คือจะมาปั้นเตาก่อนนะครับโครงสร้างจะเป็นแบบนี้ แต่ที่ผมดีไซน์ไว้เนี่ย มัน เราจะต้องเอาไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ เป็นโครงขั้นแรกก่อนแต่ทาง ที่บ้านเกิดผมที่โคราชเนี่ยคือคุณพ่อทำแล้วนะครับทำแบบนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ ผมเอาเหล็กเนี่ยคือผมก็ถามน้องที่เขาเป็น พวกที่เคยทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างนะครับเขาก็บอกว่า ถ้าชั้นดินเรา ไปแปะกับไม้แล้วเนี่ยไม้ไผ่สักพักนะเขาก็จะกลายเป็นถ่าน มันก็จะทำให้โครงสร้าง ไม่แข็งแรงนะต้องเอาเหล็กไว้ชั้นกลาง ก็คือเอาไม้ไผ่ อยู่กรอบข้างในด้านในครับ ทีนี้พอโดนความร้อนปุ๊บไม้ไผ่ก็จะกลายเป็น ถ่านหรือขี้เถ้านะครับแล้วก็มันก็เหลือแค่ดินนะครับไม่ได้ ช่วยเราปั้นเตาได้เฉยนะครับแต่ว่า ช่วยเราขึ้นขึ้นรูปเตาได้นะครับ แต่มันก็คือไม่ไม่แข็งแรงถ้าใช้ ในกรณีใช้เหล็กเส้นนะครับ อยู่แกนกลางเพราะเหล็กเส้นยังไงมันก็ไม่ ผ่านชั้นดินด้วยอะไรด้วยเนี่ยยังไงก็คงไม่หลอมนะครับเพราะอุณหภูมิเราเนี่ยคือเฉียดเฉียดพันนะครับ เต็มที่ก็คือเฉียดเฉียดพันอันนี้คือยังไม่เคยวัดนะครับ <laughs> ก็สังเกตแล้วก็ เพราะว่าผมทำเตาซูเปอร์ซันเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ได้สัมผัสใกล้ๆอยู่นะครับก็เอาความรู้สึกนะ แต่เดี๋ยวหน่อยอีกหน่อยเนี่ยคือเราจะมีเครื่องมือก็คือซื้อ เครื่องมือ ไม่แพงนะครับ สั่งทางออนไลน์นี่แหละแล้วก็ เป็นเซ็นเซอร์ในการวัดนะครับแต่ถ้าดีเลยเนี่ยเดี๋ยวโมเดลต่อไปนะครับเตาต่อไปเนี่ยเราก็ จะเป็น <coughs> ฝังเข้าไปข้างในนะครับ มีซ็อกเก็ตแล้วก็ฝัง ตัววัดอุณหภูมินะครับ สักสามจุดเงี้ยนะครับ เพื่อเราจะได้ทราบว่ากระบวนการมันเป็นยังไง นะครับ ตามที่เราทฤษฎีที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ คุณภาพถ่านมันจะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิขั้นสุดท้ายของถ่าน อย่างที่ผมเสนอคลิปไปนะครับ ทีนี้ <coughs> เรื่องเรื่องคือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ให้โครงด้านบนน่ะ อย่างอย่างเราเราตั้งแกนไม้ไป เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงขึ้นไปเนี่ยคือ หลักของทางฟิสิกส์นะครับ ทางกายภาพก็คือ สี่สิบห้า องศา นะครับ ในการรับแรงนะ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยพอปั้นเตาเสร็จเห็นไหมอย่างเตา ที่ผมทำที่นาเมื่อก่อนนะ ก็เห็นไหมครับ มันจะ slope ตรงนี้มันจะไม่ได้ เพราะเราไม่มีอะไรมาวัด แล้วก็ทำกันทำแบบปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นแบบ กะเอานะครับ <laughs> วิศกะ <laughs> ก็เลยมันทำให้เตาเราพังบ่อยนะครับ แล้วความหนาของดินของอะไรเงี้ย แต่ดินที่นี่โอเคนะครับ ดินเขาเป็นแบบ ดินเหนียว แล้วก็มีดินร่วน ดินทราย แล้วมีกรวดด้วยนะครับ ผมเคยเรียนหลายครั้งแล้วนะครับ เรียนเรื่องเรียนให้เพื่อนๆทราบว่า ในกรณีของชั้นดินที่เราเอามาทำเป็นฉนวนเนี่ยนะครับ ผม จากที่ผมทำมานะครับ ก็คือเตาเนี่ย เตาดินเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าฉนวนดีมากนะครับ เนี่ยฉนวนเนี่ยนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยนะครับ มันจะมียิ่งยิ่งยิ่งเป็นดินทรายนะครับ ถ้าเราประสานมันได้น่ะโอเค จะเยี่ยมเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นดินทรายปุ๊บ การยึดยึดเกาะมันไม่ดีนะครับ เมื่อเวลาที่มันแห้งจะจัดแล้วปุ๊บมันจะแตกนะครับ อ่าก็เป็นปัญหา ถ้าใครมีความรู้เรื่องพวกนี้ก็ลองแชร์กันดูนะครับ อ่าอย่างในกรณีนี้ก็คือเนี่ยเราสี่สิบห้าองศาเราทำไงก็ได้ให้มันเป็นทรงกลม เห็นรูปของบ้านเอสกิโมไหมครับ นั่นแหละเออทำแบบนั้นเลยนะครับ ถ้าเตาดินอยากมันจะมีทางแอฟริกาใต้อ่าอเมริกาใต้นะครับเขาเผาเขาเผาเนี่ยลองเข้าไปดูเลยนะครับ เตาบ้านเราก็มีแต่ว่ามันเล็กไง อ่าผมอยากให้ดูพวกเตาที่เขาเผากันเตาใหญ่ๆนะครับ เออเขาทางแถบอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เขาทำกันหมดแล้วครับ เพราะว่า ประเทศเหล่านั้นเขาก็เอาถ่าน มาใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ แต่ทีนี้ เรียนให้เพื่อนๆทราบนิดนึงนะครับ ถ่านเนี่ยนะครับถ่านที่เราเอานำมาใช้เนี่ยจริงๆเราแบ่งเกรดได้นะครับ แบ่งเกรดใช้กับการเกษตร ใช้ปรับปรุงดินนะครับใช้การเกษตรใช้ทั้งเรื่อง ปิ้งย่างใช้ทั้งเรื่อง ดูดกิน เนี่ยมันจะเป็น มันมันมันขึ้นอยู่กับการเตรียมทางนั้นนะครับ คือสมการที่สามที่ผมเคยเอ่ยในคลิปยาวๆของผมนะ ลองเข้าไปดูได้นะครับ แล้วรูปแบบเตาอะไรเนี่ยคือที่ผมพยายามเผยแพร่ให้เพื่อนๆทราบเนี่ยคือ ผมก็ไม่ได้หวงอะไรนะครับ ก็มีหลายคนท้วงติงมาว่า บางสิ่งบางอย่างก็น่าจะเป็นความลับอืม เป็นความลับผมก็ไม่ไม่รู้จะลับไปทำอะไร <laughs> เราเจออะไรเราเราก็บอกกันไปแค่นั้นนะก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ทำมาหากินเลี้ยงชีพอะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็ทำให้เรามีอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมกำลังคุยเรื่องแคปใหญ่ๆอยู่นะครับถ้าประสบความสำเร็จก็ดีไป แต่ในกรณีของ การทำถ่านเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่ามันไม่บูดไม่เน่านะครับ แล้วเราก็ control ถ่านมาให้มันได้นะครับตามนั้นตามนั้นปุ๊บแล้วเราเก็บไว้ได้นะครับอีก อีกสักยี่สิบสามสิบปีขายก็ยังไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับที่มันเป็นถ่านแล้วนะครับยกเว้นเราจะไปจุดไฟมันแค่นั้นเอง นะครับเออ อย่างแคปใหญ่ๆก็ capacity สี่สิบตันต่อเดือน ห้าสิบตันต่อเดือนร้อยตันต่อเดือนเงี้ยเออก็ขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือปัญหาของทางผมนะอ่าก็คือปัญหาเรื่องทุนนะครับ budget ที่จะมาทำ อืม เรื่องอื่นผมไม่กังวลแล้วนะอ่าเรื่องการเตรียมถ่านเงี้ย เออไม่ใช่ว่าทำทำมาแล้วก็ขี้โม้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ถ่านนี่คือผมทำยังไงก็แล้วแต่ให้ประสิทธิภาพสูงสุดของเตานะครับ เป็นถ่าน กี่เปอร์เซ็นต์เงี้ยนะครับเป็นขี้เถ้ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยต่อไปผมจะวัดให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ เอ่อไม่ใช่ว่า เมื่อที่ผ่านมานี่คือผมเอาชั่งน้ำหนักเอา ชั่งน้ำหนักดูว่าเออเนี่ยเข้าเท่านี้ออกเท่านี้อะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปมันจะทำให้ละเอียดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีคุณลุงมาช่วยงานนะครับแล้วก็มีจ้างลูกจ้างชั่วคราวนะครับบางครั้ง ก็มีติดปัญหากันตรงเรื่องพวกนี้ครับ แล้วผมจะเก็บคลิปเรื่อยๆนะครับไอ้คลิป ที่ทำเนี่ยคือเรื่องเรื่องของผมขอบคุณ YouTube นะครับที่เราได้ฝากคลิปต่างๆไว้ ในกรณีของยอด Subscribe แล้วก็ยอดผู้ viewer ต่างๆถ้าผ่านเกณฑ์ของ YouTube ก็มันก็ดีนะฮะก็เป็นสร้างรายได้อีกอีกทางหนึ่งนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของผมก็คือ เก็บ รูปในอดีตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะครับเผื่อต่อไปข้างหน้าเป็นประโยชน์นะครับ โอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่าเพราะตอนนี้ผมเรื่องการตัดต่ออะไรเนี่ยคือผมใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เน็ต network ก็จะเป็นของโทรศัพท์นะครับ ในการอัปโหลดเข้าไปใน YouTube นะครับ ก็ นั่นนิดนึงนะ ก็พยายามทำอยู่นะครับเออเพื่อนๆก็ช่วยกันนะหน่อยนะครับ คนที่ยังยังไม่ได้ติดตามก็ จิ้มติดตามให้หน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค ขอบคุณครับ